พาชม Honda HR-V โฉมใหม่ที่จะเข้ามาบุกตลาด SUV ของเมืองไทยช่วงปลายปีนี้ครับ ก่อนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ จุดเด่นจุดด้อยฟังก์ชันต่างๆ จะสู้กับเจ้าตลาด Toyota Corolla Cross ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องไฮบริดเหมือนกันนะครับ ราคาผมเดาเอาเองนะครับ ยังไงก็ต้องมีล้านนิดๆแหละครับ Honda HR-V โฉมใหม่ Generation ที่ 2 ในเมืองไทยนะครับ หรือว่าเป็น Honda Vezel ในประเทศญี่ปุ่น ถ้านับในระดับโลกเนี่ยเขาอาจจะนับเป็น 3 Generation แต่เมืองไทยเนี่ย Generation แรกเนี่ยเปิดตัวตั้งแต่ปลายปี 2557 เกือบ 7 ปีแล้วครับ แล้วก็โฉมใหม่เนี่ยได้ฤกษ์ประกอบที่โรงงานของ Honda ที่ปราจีนบุรี โรงงานใหม่ของเขาเลยนะครับ ก็ตัวรถเนี่ยเป็น SUV สไตล์ท้ายลาดนะท้ายข้างหลังนี่เป็น Fastback เลยนะครับ มิติตัวถังปรับเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ การพัฒนาเนี่ยอิงมาจากแพลตฟอร์มเดิมครับ อิงมาจาก HR-V โฉมเก่า แต่ว่ามีการปรับปรุงใหม่นะครับ แพลตฟอร์มเดิมแต่มีการปรับปรุงใหม่ ตัวถังเนี่ยยาวขึ้นนะฮะ ถ้าตามมิติเลยเนี่ยยาวขึ้น 39 มิลลิเมตร แต่ที่น่าแปลกใจก็คือความสูงเนี่ยเตี้ยลง 15 มิลลิเมตรครับ แต่ ground clearance น่ะกลายเป็นว่าระยะต่ำสุดจากพื้นถึงตัวถังเนี่ยนะครับเพิ่มเป็น 26 มิลลิเมตร ก็แสดงให้เห็นว่าการพัฒนาบนแพลตฟอร์มเดิมนะครับระยะฐานล้อเนี่ยก็ไม่ได้ขยับอะไรเลย แต่แนวคิดของเขาเนี่ยครับการที่ยกพื้นตัวถังให้สูงขึ้น ground clearance มากขึ้นเนี่ยก็พร้อมลุยมากขึ้น แต่กลายเป็นว่าพื้นที่หลังคากลับสั้นลงนะฮะตัวรถก็อาจจะดูแบนๆแคบๆหน่อยนะฮะแล้วพร้อมกับเสา C นะครับเป็น fastback ท้ายลาดอีกนะตัวรถก็เลยดูแปลกตาออกไป อาจจะดูทันสมัยไปอีกแบบหนึ่งแต่ก็เพิ่มความอเนกประสงค์เพิ่มเข้ามาด้วย ส่วนมิติตัวถังรวมๆครับถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Corolla Cross เนี่ยตัวนี้อาจจะบอกว่าเสียเปรียบนะครับตัวถังเล็กกว่าในทุกมิติครับการทำตลาดแบ่งเป็น 3 รุ่นย่อยนะครับ E EL แล้วก็ตัวนี้ RS ตัวท็อปนะครับผมเดาราคาเอาเองครับเขาก็ต้องตั้งราคาสู้กับ Toyota Corolla Cross นั่นแหละตัวท็อปเนี่ยก็อาจจะอยู่เกือบๆ 1.2 ล้านนะครับอันนี้ผมเดาเอาเองครับตัว RS เนี่ยก็มีสีพิเศษคือสีแดงตัวนี้นะเพิ่มเข้ามาแล้วก็พร้อมชุดแต่งสีดำตามสไตล์ RS แล้วก็ได้หลังคาดำด้วยนะครับอันนี้เฉพาะ RS เท่านั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือล้ออลอยขนาด 18 นิ้ว สีรมดำแบบนี้นะครับมาพร้อมยาง Bridgestone Alenza นะครับซีรีส์ก็ 225 50 R18 แล้วก็อย่างที่บอกครับ ground clearance นะครับสูงขึ้นพร้อมลุยแต่หลังคากลับเตี้ยลงก็กลายเป็นรถมันจะดูเปรียวๆเพรียวๆนะฮะแล้วก็เอกลักษณ์ของ HR-V ที่ขาดไม่ได้เลยครับเสา C นะครับมือเปิดประตูก็อยู่ตรงนี้นะครับก็เหมือน generation ที่แล้วนะครับไม่มีมือเปิดประตูอยู่ที่ฝาประตูนะฮะ แล้วก็ด้านท้ายครับทรงเป็นแฟสแบ็กท้ายลาดมาแบบนี้นะครับไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งด้วยนะครับเป็นแบบ Full LED รอบคันเลยนะครับทั้งไฟใหญ่ไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับด้านหน้านี่มี LED เป็นไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับก็เป็นตามสไตล์ของ Honda ที่เขาไม่รวมศูนย์นะครับจะชอบแยกชุดไฟตัดหมอกออกมาก็อาจจะทำให้ดูโดดเด่นขึ้นมาอีกนะครับอันนี้มีใบปัดน้ำฝนหลังเรียบร้อยนะครับมาพร้อมดิสเบรก4ล้อตามสไตล์นะครับการเปลี่ยนแปลงภายนอกเนี่ยนะครับก็ถ้าเป็นรุ่น RS เนี่ยกระจังนะครับจะเป็นกระจังแบบนี้ครับกระจังที่เป็นแบบว่าตัดกับสีตัวถังแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆอย่างรุ่น EL ครับกระจังจะเป็นซี่ๆนะครับเป็นสีเดียวกับตัวถังก็เหมือนเวอร์ชัน Vezel ที่ขายในญี่ปุ่นนะครับแต่ถ้า RS จะเป็นกระจังแบบนี้เท่านั้นครับก็ทั้ง 3 รุ่นย่อยมากับขุมพลังไฮบริดนะฮะก็ยกชุดมาจากที่อยู่ใน Honda City eHEV นะครับชุดเดียวกันขุมพลังเดียวกันนะครับก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตรแบบ Atkinson Cycle ประสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ตัวเครื่องยนต์เนี่ยให้กำลังสูงสุด 105 แรงม้านะครับส่วนตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยกำลังสูงสุด 131 แรงม้า แรงบิดนี่เท่ากับ Honda City เลยนะครับ 253 นิวตันเมตร มาตั้งแต่รอบศูนย์จนถึง 3,500 รอบต่อนาที ก็เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ เคลมอัตราบริโภคน้ำมันเฉลี่ยไว้ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ SUV คันขนาดกำลังดีแบบนี้ ได้อัตราบริโภคน้ำมันแบบนี้ก็ถือว่าสบายดีทีเดียว ส่วนการปล่อยไอเสียเนี่ยต่ำกว่า 100 กรัมต่อกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ด้วยเงื่อนไขต่างๆ แบบนี้ครับ ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจากรัฐบาลในโครงการรถยนต์ไฟฟ้า Honda HR-V คันนี้ก็เสียภาษีสรรพสามิตแค่ 4% อันนี้เท่ากับ Toyota Corolla Cross เลยนะครับ ถ้าเทียบภาษีสรรพสามิตนะครับกับ HR-V ตัวเก่าที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.8 ลิตร ตัวนั้นเนี่ยรองรับแก๊สโซฮอล์ E85 นะครับ เสียภาษีสรรพสามิต 20%ภาษีสรรพสามิตต่างกันเยอะนะครับ 16%คุณผู้ชม แต่ด้วยเทคโนโลยีไฮบริดแบบนี้นะฮะที่ Honda นำมาใส่ก็อาจจะมีต้นทุนอะไรก็ว่าไปนะครับ ฉะนั้นราคาก็ 1 ล้านบวกลบนะครับ ตัวท็อปก็ไม่เกินล้าน2แน่นอน ส่วนหนึ่งเพราะได้ภาษีสรรพสามิต 4%มาช่วยแล้วครับ ฟังก์ชัน Push Start Smart Entry เนี่ยใส่มาครบทุกรุ่นย่อยนะครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ยโฉมเก่าก็มีนะแต่ตัวใหม่ของ HR-V อันนี้เพิ่มมาเป็นแบบ Hand Free แล้วก็เป็น Kick Sensor แบบนี้นะครับ ของพลุงพลังนะฮะไม่ต้องวางของที่พื้นให้เลอะนะครับ หรือกดมือไปเปิดใช้เท้าช้อนไปที่ใต้กันชนหลังเนี่ยนะครับ ก็เปิดอัตโนมัติขึ้นมาเลยนะครับ ส่วนการปิดนะเขามีเป็นแบบ walk away ครับ เดินออกไปครับ เดี๋ยวเขาปิดของเขาเองเลยครับ กุญแจห่างจากตัวรถครับ นี่ครับเมื่อสักครู่ไปเปิดด้านท้ายรถนะก็เห็นเป็นแผ่นๆว่าเอ๊ะ Honda เขาแถมแผ่นอะไรมาด้วย มาแปลกครับกับโฉมใหม่นะครับซันรูฟมีเฉดด้านหน้าและด้านหลังแต่เฉดด้านหลังครับเขาแบ่งเป็นแบบนี้2ชิ้นนะให้ผู้โดยสาร ติดตั้งเองแบบนี้ครับ วันไหนอยากปิดอยากเปิด ปิดได้เลยครับคือตัวซันรูฟเนี่ยเป็นกระจกแก้วก็จริงนะครับ panoramic glass roof แบ่งเป็นสัดส่วนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเปิดไม่ได้นะฮะเป็นแบบ fix กระจกแบบ fix แต่เฉดนะฮะด้านหน้าเปิดตรงนี้เลยครับ แต่เฉดด้านหลังเขาให้ผ้าใบมา2อันครับแปะซ้ายแปะขวาเอาเองเลยครับก็ตัวฐานล้อเท่าเดิมนะครับ 2,610 มิลลิเมตรอันนี้เนี่ยสั้นกว่า Toyota Corolla Cross นะครับตัว Cross เนี่ย 2,640 มิลลิเมตรแต่พื้นที่ด้านหลังก็ยังกว้างขวางดีอยู่นะครับเนี่ยครับ legroom เหลือขนาดนี้ครับแล้วก็ headroom เหลือเพียบเลยครับต่อให้ด้านท้ายนะครับหรือว่าเสา C เป็นแบบ fastback ก็จริงนะฮะแต่ว่าหัวเหอนี่ไม่ติดครับนั่งสบายกว้างขวางใช้ได้นะครับเบาะนี่เป็นหนังทุกรุ่นนะครับ3รุ่นย่อยเนี่ยเป็นหนังแท้สลับหนังเทียมทั้งหมดแต่รุ่น RS เนี่ยเขาจะมีเล่นเดินด้ายตะเข็บสีแดงเพื่อความโดดเด่นไปด้วยนะฮะด้านหลังนี่มีช่องแอร์ด้านหลังด้วยแล้วก็ USB เสียบชาร์จ gadget ได้2จุดนะครับแล้วก็พื้นห้องโดยสารตัวพื้นเนี่ยไม่ถึงกับเรียบซะทีเดียวนะฮะมีปูดๆมาแต่ปูดมานิดเดียวนะฮะไม่ถึงกับเป็น flat floor ฮะแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นที่วางของถังน้ำมันนะฮะถังน้ำมันนี่วางอยู่กลางห้องโดยสารเลยนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขาสงวนพื้นที่ไว้ให้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะฮะแล้วก็มีรูระบายอากาศนะฮะอยู่ฝั่งผมเนี่ยฝั่งที่ผมนั่งอยู่เนี่ยครับนำความเย็นเข้าไปช่วยระบายอากาศให้แบตเตอรี่ด้วยครับเดี๋ยวผมจะแกะเฉดมาให้ดูนะครับนี่แกะออกมาได้แบบนี้ครับแล้วก็ไปใส่ไว้ที่ถุงด้านหลังได้นะฮะแล้วก็เรื่องของการพับเบาะนะฮะการพับเบาะนั่งแถว2แบบ60 40นะครับสัดส่วน60สัดส่วน40แล้วก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังอันนี้ SUV รุ่นไหนๆก็ทำได้นะครับเพิ่มความอเนกประสงค์แต่ Honda นี่เป็นเอกลักษณ์เลยครับตั้งแต่ subcompact ไปจนถึง SUV แบบนี้ครับ ยกแบบนี้ได้ด้วยครับ สำหรับการเก็บของที่อาจจะมีความสูงสักหน่อยนะครับทำได้2ฝั่งเลยนะฮะโอ้โหนี่ครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Honda จริงๆครับ มาในส่วนด้านหน้าครับของ Honda HR-V รุ่นท็อป RS นะการตกแต่งอย่างที่เรียนนะครับเบาะหนังเหมือนกันครบทุกรุ่นย่อยผสมกับหนังเทียมนะแต่ของ RS เนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็มีแต้มแต่งด้วยตะเข็บแดงแบบนี้นะครับ ส่วน EL เนี่ยเป็นโทนสีดำแต้มแต่งด้วย trim สีเงินนะครับ ส่วนตัวรุ่นแรกเลยตัว E เนี่ยก็จะเป็นสีดำทะมึนทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็โดดเด่นกว่าใครเพื่อนนะครับ อย่าง Panoramic Glass Roof ที่โชว์ไปนะครับ มี Wireless Charging ด้วยนะครับ ชาร์จโทรศัพท์ได้ตรงคอนโซลกลาง ส่วนปุ่มควบคุมพัดลมเรื่องแอร์ตรงนี้ ก็ปุ่มแนวเดียวกับที่ใช้ใน Honda Civic ครับ ดูเรโทรได้อารมณ์คลาสสิกไปอีกแบบ หน้าจอกลางเนี่ยผมเข้าใจว่า น่าจะใหญ่ขึ้นจากรุ่นเก่านะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอสัมผัส 8 นิ้ว แต่รุ่นเก่าถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเล็กกว่านี้ครับสัก 7 นิ้ว แล้วก็แผงแอร์นะฮะช่องลมต่างๆนะครับ มีเป็นแบบปุ่ม Diffuser ด้วยนะฮะปรับทิศทางลมได้จากปุ่มกลมๆเนี่ยนะครับ มี USB ให้ 2 จุดด้านหน้านะครับ ส่วนการปรับเบาะนั่งเนี่ยคนขับเป็นปรับไฟฟ้า ส่วนคนนั่งด้านข้างเนี่ยยังเป็นปรับแบบ manual อยู่ ส่วนมุมมองด้านหน้านี่เหมือนจะติดฝากระโปรงนะครับ ถ้าเรายกสูงขึ้นมาหน่อย ก็เหมือนกับ มันแคบลงอย่างที่เรียนนะฮะตัวถังนะครับหลังคามันเตี้ยลง ground clearance เพิ่มขึ้นนะฮะรถมันดูเหมือนเพรียวๆลงนะฮะแต่เดี๋ยวลองขับจริงบนท้องถนนเป็นยังไง เดี๋ยวตรงนี้จะมารายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องตำแหน่งนั่งแล้วก็มุมมองด้านหน้า แล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานเรื่องความปลอดภัยกับรถยนต์ Honda ยุคใหม่ อันนี้เชื่อขนมกินได้เลยครับ Honda Sensing ใส่มาเป็นมาตรฐานครบทั้ง 3 รุ่นย่อยใน HR-V ใหม่นะครับนี่มีกล้องด้านหน้าครับคอยตรวจจับสถานการณ์อยู่ แน่นอนว่าช่วยเรื่องของการเตือนการชน แล้วก็ช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีระบบรักษารถให้อยู่ในช่องทางวิ่งนะครับถ้าจะเป๋ไปในพวงมาลัยไฟฟ้าเขาก็ดึงกลับมาให้ด้วยนะครับระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ไม่ให้ไปแยงสายตาเพื่อนร่วมทางที่ขับสวนมา รวมถึง Adaptive Cruise Control นะครับปรับความเร็วแปรผันตามรถคันหน้า ทั้งหมดนี้ก็เป็นมาตรฐานใหม่ที่ Honda เขาใส่มาในรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่เปิดตัวทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ นอกเหนือไปจาก Honda Lane Watch ที่รุ่นเดิมรุ่นเก่าก็มี ตัวนี้ก็ยังมีอยู่ครับ ก็เตรียมเปิดตัวช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ยครับไม่เกินได้เห็นการเปิดตัวแน่ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีโอกาสได้ทดลองขับ แล้วก็เดี๋ยวจะนำรีวิวมาฝากคุณผู้ชมแล้วกันว่า สมรรถนะของ Honda HR-V รุ่นที่ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังไฮบริดนะครับเบนซิน 1.5 ลิตร ผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ก็บล็อกเดียวชุดเดียวกับที่อยู่ใน Honda City eHEV นั่นแหละครับ สมรรถนะจะแจ่มแจ๋วขนาดไหนต้องรอติดตามนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ รอการเปิดตัวแล้วก็ประกาศราคาเร็วๆนี้นะครับ ตั้งธงไว้ง่ายๆครับ 1 ล้านบวกลบแน่นอนตัวท็อปเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน1ล้าน2แสนบาท เพราะว่าเขาก็ต้องดูคู่แข่งอย่าง Toyota Corolla Cross ด้วยนะครับ ซึ่งรายนั้นเนี่ยขายดิบขายดี รอรถส่งมอบกันนาน 3-4 เดือนเลยทีเดียว แต่คันนี้ครับจะเข้ามาท้าทาย Toyota Corolla Cross สำหรับ Honda HR-V โฉมใหม่